จะพามาชมดอกไม้นะคะ สวยมากเป็นดอกคล้ายๆ ดอกซากุระหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองเยอรมันนะคะ สวยมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าสวยขนาดไหนสวยจริง ๆ ค่ะ สวย อ๋อเขาเรียกว่าดอกเชอรี่ค่ะ ต้นเชอรี่เหรอแม่ อ๋อ ดอกเชอรี่ เคียชสวยมากเลยค่ะ
온 세상 하얗던 그때의 약속 잊었나요? 왜 날 포기하려고 하죠?
สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้สวยๆค่ะ
그댄 그게 쉽나요? 내게만 이렇게 어려운 일인 건가요? 처음부터 우리는 시작되어서 안 되는 사랑이라고 눈물 섞인 애원이 더욱 그대를 놓을 수가 없나요? 내게서 그대는 사라져서 난.